ฉันเป็นเจ้าของแบรนด์ค่ะ ยังบริหารกันเหมือนเดิมค่ะ ยอดขายมันเป็นพันล้านค่ะ ขายดีมาก แบรนด์อีฟเป็นแบรนด์ที่มีโรงงานเป็นของตัวเองค่ะ เราผลิตเดือนนึงเนี่ย2-3 แสนชิ้น และอีฟมันติดตลาดบนแล้วค่ะ เราก็เลยขยายฐานธุรกิจของเรา เป็นเวลวิเนสและคีโอค่ะ และอีฟยังอยู่เหมือนเดิม ถ้าไม่ขายอีนี่กับอีแซนจะใส่ชุดลิซ่า ยังคงทำคอนเทนต์งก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 ทุกวันนี้อยู่ไหมคะ คุณอีฟจะยังคงพัฒนาผลิตภัณฑ์ของอีฟอยู่ไหมคะ คุณโน้ตยังมีการแจกโบนัสให้ตัวแทน 30 ล้านอยู่ไหมคะ ยังขายอยู่ค่ะ มันอาจจะดูแปลกแต่ว่า มันเรื่องจริงค่ะ <laughs> เนี่ยแหละค่ะ มันคือสิ่งที่พวกเราช่วยกันทำให้แบรนด์มันเติบโต ทั้งทีมบริหาร ทั้งพนักงานทุกคนรวมไปถึงตัวแทนทุกคนด้วยนะคะมันเลยทำให้อีฟอะสามารถที่จะครองใจทั้งลูกค้าตัวแทนและทุกคนในโซเชียลจ๋าบอกเลยนะว่าการตลาดของแบรนด์อีฟอะค่ะ เราไม่ยิง ad เลยนะคะทำคอนเทนต์ล้วนๆ เราเน้นโฟกัสที่คุณภาพของสินค้าที่ลูกค้าใช้แล้วจะต้องเห็นผลจริง ใช้แล้วชอบ ใช้แล้วบอกต่อ แล้วหน้าที่ของเรามีหน้าที่แค่ทำยังไงก็ได้ ให้คนเห็นสินค้ามากที่สุด ให้คนสนใจใช้สินค้ามากที่สุด และให้คนก้าวขาเข้ามาทดลองใช้สินค้ามากที่สุด พอเขาทดลองใช้ด้วยตัวเขาเอง สุดท้ายเขาก็จะบอกต่อด้วยตัวเขาเอง และเขาจะอยากมาขายของของเราด้วยตัวเขาเองมันเลยทำให้อีฟมาเป็นอันดับหนึ่งได้แบบวันนี้ เพราะฉะนั้นฝากบอกด้วยนะคะอีฟยังมีอยู่ แต่ขยายฐานธุรกิจให้เพิ่มขึ้นคือเวลวีเนส และคีโอ